เมื่อเราพูดถึงการเริ่มต้นใหม่หรือความสำเร็จ คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงคนหนุ่มสาวไฟแรง แต่คุณรู้ไหมครับ มีชายคนหนึ่งที่สร้างอาณาจักรธุรกิจระดับโลก ในวัยที่คนส่วนใหญ่กำลังเก็บกระเป๋าเตรียมเกษียณ เขาน่าจะเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดว่าคำว่าสายเกินไป อาจมีอยู่แค่ในความคิดของเรา ผมกำลังพูดถึงผู้พันฮาแลนด์แซนเดอร์ส ผู้ก่อตั้ง Kentucky Fried Chicken หรือ เค เอฟ ซี ที่เรารู้จักกันดีนั่นเองครับ ชีวิตของเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ผ่านมาหลายอาชีพ ล้มเหลวมานับครั้งไม่ถ้วน มีข้อมูลที่ระบุว่าผู้พันแซนเดอร์สเคยมีช่วงเวลาที่คิดจะฆ่าตัวตาย เนื่องจากการสิ้นหวังจากความล้มเหลว และหนี้สินในวัยที่สูงอายุ ในวัย หกสิบ กว่าๆ เขาได้รับเงินบำนาญเพียงเล็กน้อย ประมาณ หนึ่งร้อยห้า ดอลลาร์ต่อเดือน และรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลวในชีวิต ไม่มีอนาคต แต่จุดเปลี่ยนที่แท้จริงเริ่มต้นขึ้นในช่วงเวลานั้น ในวัยนั้นเขาต้องเดินทางไปเคาะประตูร้านอาหารจำนวนนับไม่ถ้วน เพื่อเสนอสูตรไก่ทอดของเขา ลองคิดดูสิครับ แรงใจขนาดไหนในวัยนั้น แต่ด้วยความเชื่อมั่นในสูตรลับของเขา และความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้ ผู้พันแซนเดอร์สก็สามารถสร้างแบรนด์ไก่ทอดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแบรนด์หนึ่งของโลกขึ้นมาได้ เรื่องราวของผู้พันแซนเดอร์สสอนให้เราเห็นว่า อายุเป็นเพียงตัวเลข ไม่มีคำว่าแก่เกินไปที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ความสำเร็จไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในวัยหนุ่มสาว ตราบใดที่คุณยังมีความฝัน ยังมีความเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำ และยังคงลงมือพยายามอย่างไม่ย่อท้อ คุณก็สามารถสร้างความสำเร็จในแบบของคุณได้เสมอ คำว่าเกษียณที่แท้จริง จึงไม่ใช่แค่การหยุดทำงานตามวัย แต่คือการหยุดที่จะฝัน หยุดที่จะเรียนรู้ และหยุดที่จะเติบโต แล้วคุณล่ะ คิดว่าอะไรคือเกษียณที่แท้จริงในความหมายของคุณ หรืออะไรคือสิ่งที่หยุดคุณจากการเริ่มต้น ลองคอมเมนต์แบ่งปันความคิดกันนะครับ